ขอบคุณร้าน CJR เมกะพลาซ่าชั้น 5 ผู้สนับสนุนเพจเราช่องเราอย่างเป็นทางการครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ TRAP Channel นะครับผมนะวันนี้ก็จะเป็น EP พิเศษนะครับผมนะจะเป็นอ่านคอมเมนต์นะครับเล็กๆ น้อยๆนะครับจากที่ครั้งที่แล้วนะครับผมเราถามไปนะครับว่า ถ้าพูดถึง TRAP Channel แล้วนะครับจะคิดถึงอะไรเป็นอย่างแรกนะครับผมนะเนื่องจากว่ามีคนเอามาเล่นกันนะเป็น Public ใน Facebook ค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้เราเลยเอามาเล่นมั่งนะครับผมนะโอเคนะครับเราก็มาดูกันเลยดีกว่านะครับว่าคอมเมนต์นะแต่ละคอมเมนต์จะมีอะไรกันบ้างนะครับผมนะโอเค เอาคอมเมนต์แรกกันเลยครับนี่เนาะน้องวีราพัฒน์นะครับนะวีราจะบอกว่าคิดถึงแวนการ์ดก็เป็นคอนเทนต์หลักๆของเราเนาะนะครับน้องราชาก็บอกคิดถึงแวนการ์ดครับนี่นะครับผมน้องต่อมาครับน้อง บุรุษนะครับนะก็จะคิดถึงว่าเพลงประจำ channel นะมีคนที่ถึงเพลงประจำ channel ด้วยนะครับ ต่อมานะครับผมน้องเทนก็ยังบอกแวนการ์ดนะครับผมนะครับน้องพันธการก็บอกว่ามโนหน้าตาพี่โอ้โหเรื่องถึงขั้นต้องมโนกันเลยนะครับนะ โอเคนะครับต่อมาน้องอาคาซูมินะครับนะก็จะบอกว่า combo กับ deck แปลกๆนะครับนะ น้องธีรพงศ์นะครับก็บอกโอ้ซีเจไม่กับพันธชนะนี่เป็นผู้สนับสนุนของเราเองนะครับนะก็โอ้โหต่อมาครับผมนะก็จะเป็นน้องธนากรพี่หล่อจังคืออะไรวะน่าจะเป็นแบบมโนภาพอยู่นะครับนะโอเคน้องต่อมาครับน้อง ภาพ อันนี้ถ้าอ่านผิดขออภัยนะผมพามาร์กเหรอนะครับนะขออ่านผิดขออภัยคิดถึงแวนการ์ดนะครับผมนะนี่นะครับน้องต่อไปน้อง วันสวิตนะครับนะก็จะบอกว่าคิดถึงแวนการ์ดนะพิมพ์ผิดด้วยนะครับผมนะแล้วก็เป็นเพลงนะครับนะก็น้องต่อมานะครับน้องคิดถึง deck profile กับการจัดอันดับตอนนี้จัดอันดับก็ห่างหายไปบ้างนะครับเป็นรายการ5อะไรนะแทนด้วยนะครับนะก็แต่ deck profile มีเรื่อยๆนะครับนะต่อมาผมก็จะเป็นแวนการ์ดกับเพลงนะครับนะน้องเดจาวูบอกว่า live stream นะครับโอ้โหมีน้องๆชอบ live stream ของเราด้วยนะครับต่อมาก็เป็นเรื่องแวนการ์ดนะครับผมนะโอ้โหยังเป็นแวนการ์ดกันอยู่นะครับนะน้องนพวิทย์นะครับนะเพลงเปิดโอ้โหนะครับนะต่อมาก็ยังเป็นเพลงเปิดอยู่นะครับโอ้โหนี่ต่อมาก็ยังเป็นเพลงเปิดครับผมบอกติดหูมากนะครับนะโอเคนะครับ น้องต่อมาครับ การจัด deck ครับไม่ผิดไม่ถูกอ๋อโอเคนะครับผมวันนี้เกี่ยวกับเรื่องการจัด deck นะครับที่เราบอกไปหลักๆจะเป็นเรื่องแวนการ์ดนะครับโอ้โหนะครับน้องก้าวคนเดิมนะครับ นะครับนะโอ้โหนี่ก็คิดถึงเรื่องแวนการ์ดนะครับนะโอเค เพลงล็อกอ๋อเพลงล็อกตอนเริ่มรายการนี่เป็นเรื่องเพลงนะครับนะ Online Station โอ้คิดถึงต้นสังกัดเรากับ Vanguard อ๋อนะครับนะ โอเคหลักๆก็จะเป็นการคิดถึง Vanguard นะครับขอพูดถึง TRAP Channel นะครับผมนะ เพลงเปิดกับร้าน CJR ขอขอบคุณร้าน CJR ด้วย มุกแป๊กออกโอเคนะครับนะโอ้โหน้องนพวุฒินะครับก็คิดถึงมุกแป๊กของเราด้วยนะครับนะ การ Battle Vanguard ครับนี่ Top Five นะครับผมนะโหหลักๆก็เป็นเพลงเปิดนะครับที่ดูมานี่เป็นเพลงเปิดกับVanguard ซะส่วนใหญ่นะครับนะมี list deck นะครับ <laughs> คิดถึงแอตทาคุโตะด้วยนะครับนะฮะโอ้โหอันนี้คนนี้เป็นพี่นะครับพี่ธนภูมินะครับนะโอเคนะกิน Top Five ด้วยนะครับแอตโตกับแอตแปะโอ้โหนะครับผมนะครับรีวิว Vanguard ครับกับ และ battle นะครับ battle นี่ใช่ battle spirit นะ battle Vanguard ครับการต่อสู้นะครับรีวิวเกี่ยวกับการเกมต่างๆมากมายคุยยาวๆคุยยาวๆนะครับนะขอขอบคุณร้าน CJ อ๋ออันนี้คือติดหูเลยใช่ไหมนะครับนะนี่คือมุกติดหูเลยนะครับแอตโตมุกแป๊ก Vanguard มุกแป๊กโอ้โห Vanguard นะครับรีวิวโอ้มีถึงรีวิวเราด้วยนะครับนะแนวทางการจัด deck deck profile ของเราเองครับนะต่อไปก็ deck profile นะครับผมนะโอ้แสดงว่ามีน้องๆที่ชอบดู deck profile เยอะพอสมควรนะครับผมหลักๆก็จะเป็นเกี่ยวกับคอนเทนต์ Vanguard เรานะครับนะ อะไรเนี่ยพี่ ไม่ ทำอะไรงงพี่แอดครับถ้า ไม่มี ก็ไม่มีหนูสิครับอันนี้งงใหญ่เลยเนี่ยโอเคนะครับนะร้าน CJR นะครับผมนะความกวนของแอดมินโอ้โหนะครับมีสาวดุนเฮ้ยมันมีสาวดุนด้วยเหรอมีสปอนเซอร์โอเคนะครับนะ อ่ะ การโฆษณาโหมลงนะครับโอ้โหนะครับนะแอดมินคือใครนี่ยังเป็นข้อสงสัยนะครับเรื่อง Vanguard นะครับนะนี่คิดถึงแบบเป็นเต็มๆของเราเลยครับ Vanguard Fight Thailand by TRAP Channel คิดถึงกับดักด้วยนะครับเนื้อหาสาระไม่มีอ้าว พูดทำไมนะครับนะโอเคนะครับร้านพี่อยู่ที่ไหนไม่มีร้านนะครับนะโอเคการรีวิวการ์ดเกมโอ้ก็ นะครับเรียกได้ว่าคอมเมนต์ค่อนข้างเยอะนะครับนะและน้องๆคนอื่นๆล่ะนะครับที่อยู่ใน YouTube นะครับในนี้เนื่องจากพี่เล่นแค่เป็น Public ใน Facebook อย่างเดียวนะครับว่าถ้าพูดถึง TRAP Channel แล้วนะครับน้องๆนะครับที่ติดตามมาพอพูดถึง TRAP ปุ๊บน้องๆคิดถึงอะไรเป็นอย่างแรกนะครับลองทิ้งกันมาใต้คลิปได้นะครับก็วันนี้ก็ขอบคุณมากแล้วกันนะครับเป็นการทำเอาฮาๆนะครับในคลิปนี้นะครับก็ได้อ่านคอมเมนต์จากทาง Facebook บ้างนะครับนะก็ขอบคุณแล้วกันนะครับที่ติดตามกันมาโดยตลอดนะผมจะ 15,000 sub แล้วนะครับนะก็ขอบคุณมากกันที่ติดตามเช่นเคยถ้าชอบกดไลค์ตามกด Subscribe นะครับและฝากทั้ง2เพจทั้ง Vanguard Fight Thailand ทั้ง TRAP Channel นะครับผมนะถ้าอยากพูดคุยกับเราก็สามารถมากดไลค์แล้วก็ inbox เข้ามาหากันได้ครับสุดท้ายนี้ก็ขอบคุณเหมือนเดิมนะครับคำติดปากเลยคือขอบคุณร้าน CJR เมกะบาซ่าชั้น 5 ผู้หนุนเพจเราช่องเป็นทางการวันนี้ไปแล้วผมเจอกันใหม่ใน คลิปต่างๆของเรานะครับมากมายนะครับให้ดูกันเกือบทุกวันเลยนะครับวันนี้ไปแล้วผมเจอกันใหม่ในคลิปของพวกเราแน่นอนสวัสดีครับ